สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แอดมินนะคะ ขอหยิบยกข่าวคราวของ Seungri อดีตสมาชิกวงบิ๊กแบงที่ถูกตั้ง เก้า ข้อกล่าวหาในการกระทำผิดกฎหมาย ซึ่งวันนี้ Seungri เขาถูกศาลเกาหลีใต้สั่งจำคุก สาม ปี และปรับเป็นเงินอีกกว่า หนึ่งจุดหนึ่ง พันล้านวอนนะคะและในวันที่ สิบสอง สิงหาคม ศาลทหารได้มีการเปิดไต่สวนพิจารณาคดีของ Seungri อดีตสมาชิกวงบิ๊กแบงที่ถูกตั้งถึง เก้า ข้อหา ซึ่งมีตั้งแต่การจัดหาบริการโสเภณีแก่พวกนักลงทุนที่อาจจะร่วมลงทุนในธุรกิจของเขาอะนะคะ ไปจนถึงการเล่นการพนันในคาสิโนหรูที่ลาสเวกัส โดยใช้การแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศอย่างผิดกฎหมายอีกด้วยโดยสื่อเกาหลีใต้ได้รายงานว่าศาลทหารพิพากษาว่า Seungri มีความผิดทั้ง เก้า กระทงจริง และได้ตัดสินจำคุกเป็นเวลานาน สาม ปี ทั้งนี้ยังถูกปรับเป็นเงินอีก หนึ่งจุดหนึ่ง พันล้านวอน หรือราวๆ สามสิบสาม ล้านบาทไทยนะคะเพื่อนๆและถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้นะคะ Seungri เองเนี่ยเขาจะได้ปฏิเสธเกือบทุกข้อกล่าวหา ยกเว้นการแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศอย่างผิดกฎหมายเท่านั้นนะคะ ที่เขาไม่ได้ปฏิเสธ แต่ศาลก็ยังคงยืนยันให้มีความผิดทั้ง เก้า กระทง ซึ่งผู้พิพากษาฮวังมินเจเขากล่าวว่าเป็นเรื่องยากที่จะมองว่าจำเลยเนี่ยไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับการจ่ายเงินให้ผู้หญิงเพื่อมีเพศสัมพันธ์ และดูเหมือนว่าเขาได้ทำการค้าประเวณีอย่างเป็นระบบนอกจากนี้นะคะ ผู้พิพากษาเนี่ยเขาก็ยังกล่าวต่ออีกด้วยว่า การเปลี่ยนแปลงไปมาระหว่างการให้ปากคำกับตำรวจ กับการให้การในชั้นศาลเนี่ยทำให้จำเลยขาดความน่าเชื่อถือ และศาลก็มีความเห็นเกี่ยวกับข้อหาในการไกล่เกลี่ยการค้าประเวณีว่าจำเลยเนี่ยสมคบคิดกับยูอินซอกเพื่อจัดหาหญิงให้บริการกับนักลงทุนต่างชาติหลายต่อหลายครั้งและได้รับผลกำไรมหาศาลอีกด้วย นอกจากนี้นะคะศาลเขาก็ยังเสริมอีกว่าอาชญากรรมที่จำเลยได้ทำในการค้าประเวณีนั้นมีอิทธิพลเชิงลบเป็นอย่างมากต่อสังคมและวง บิ๊กแบง ที่ Seungri เคยเป็นอดีตสมาชิก มีชื่อเสียงโด่งดังตั้งแต่เปิดตัวเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า และตัว Seungri เองหรือเขามีชื่อจริงว่ารีซึงฮยอน กลายเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จมากมายมหาศาลนะคะเพื่อนๆ จนต่อมาเนี่ยเขาโดนสอบสวนหลังจากเกิดเรื่องอื้อฉาวในหลายเรื่อง ซึ่งบานปลายไปถึงศิลปินคนอื่นๆ แล้วก็ทางค่าย วาย จี Entertainment ด้วย ซึ่งเป็นต้นสังกัดเก่าของเขา และทาง วาย จี Entertainment เนี่ยเขาก็เป็นหนึ่งในบริษัทบริหารการจัดการเคป๊อปรายใหญ่ที่สุดของเกาหลีใต้ด้วยนะ จนทำให้ ซี อี โอ เนี่ยต้องลาออกแล้วก็ถูกสอบสวนเรื่องการพนันที่ผิดกฎหมายอีกด้วย และต่อมาอดีตนักร้องหนุ่มวัย สามสิบ ปี เขาก็ได้ถอนตัวออกจากวงการบันเทิง ภายหลังสร้างความเสื่อมเสียชื่อเสียงทั้งของตัวเขาเอง แล้วก็บานปลายจนถึงค่ายต้นสังกัดด้วยนะคะ และปัจจุบันเนี่ย Seungri เขาก็ยังอยู่ในระหว่างการรับใช้ชาตินาน สอง ปี และกำลังจะปลดประจำการในอีกหนึ่งเดือนข้างหน้าด้วย ซึ่งการพิจารณาและการตัดสินคดีของเขาจึงกระทำโดยศาลทหาร นอกจากนี้นะคะเพื่อนๆก็ยังมีชาวเน็ตอีกมากมายที่มีปฏิกิริยาต่อคดีแล้วก็คำตัดสินนี้ด้วย ชาวเน็ตบางคนกล่าวว่าการลงโทษของ Seungri นั้นเบาเกินไปหรือเปล่า ซึ่งจริงๆควรจะเป็น สามสิบ ปีมากกว่า และนอกจากนี้นะคะก็ยังมีชาวเน็ตอีกไม่น้อยที่ไม่อยากเชื่อว่านักร้องนักแสดงหนุ่มได้ทำความผิดจริงอีกด้วยนะคะเพื่อนๆ และนี่ก็เป็นข่าวคราวนะคะของ Seungri ที่แอดมินหยิบยกมาเล่าให้เพื่อนๆฟัง สำหรับคลิปนี้แอดมินลาไปก่อน สวัสดีค่ะ